สามหนุ่มเต้กั้งซีดี งัดทีเด็ดจัดหนักรอบมินิคอนเสิร์ตเดอะสตาร์ 10 เข้าสู่โค้งสุดท้ายของเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 ว่าที่เดอะสตาร์ทั้ง 3 คนกั้งเต้และซีดี ต่างก็งัดประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวกันมาอย่างเต็มเปี่ยม ตลอดระยะเวลาในการประกวด มาประชันกันแบบเข้มข้นชนิดไม่มีใครยอมใคร ในโจทย์เพลงมินิคอนเสิร์ต 15 นาทีค่ะ เปิดเวทีด้วยหนุ่มเต้ที่หยิบเอาความร็อกมาดเข้มตามสไตล์ถนัด มาสาดใส่กับมินิคอนเสิร์ตแรกของเขาในฮาร์ดร็อกและก็ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังนะคะ เพราะจัดเต็มกับทุกลีลาร็อกกันเลยทีเดียว
ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้
ขณะที่ซีดีที่ขนความสนุกมาจัดเต็มกับมินิคอนเสิร์ต ปาร์ตี้ซีดีเฟี้ยวฟ้าวฟันฝุดๆ เปิดตัวด้วยเพลงแรกก็แรปไฟแลบกับเนื้อเพลงที่บ่งบอกความเป็นตัวเองได้อย่างชัดเจนค่ะ และเสิร์ฟความสนุกให้ได้มันกันต่อเนื่องกับเมดเล่เพลงแดนซ์ที่ทำเอาเหล่าแฟนคลับนั่งกันไม่ติดเก้าอี้เลยละค่ะ
แรกที่คนไม่รู้จักใครๆต่างก็ทักว่าผมมันหน้าหมันไส้ นานๆทุกคนจะเข้าใจอ่ะผมน่ารักใช่ไหมเอาขอให้ยกมือขึ้น
ปิดท้ายด้วยหนุ่มกั้งกับมินิคอนเสิร์ตกั้งซีทรูมองทะลุด้วยหัวใจ ที่ตั้งใจมาเอ็กซเรย์ทุกซอกทุกมุม ให้แฟน ๆ ได้เห็นกันแบบเต็ม ๆ ค่ะ และไม่พลาดหยิบสเต็ปแดนซ์งานถนัดมาโชว์ พร้อมทักษะภาษาญี่ปุ่นแต่งเนื้อเพลง ผสมผสานให้โชว์ได้กลมกล่อมอีกด้วยละค่ะ
僕の心の中では君のことしか思っていないกันจะได้ไหม เรายังจะเป็น พักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้แย่
โดย100เสียงในห้องส่งนะคะ เทคะแนนให้กับมาดร็อกเกอร์ของหนุ่มเต้ถึง 54 คะแนน ตามมาด้วยกั้ง 25 คะแนน และซีดี 21 คะแนนค่ะ ซึ่งหนุ่มๆ ต่างก็ยิ้มรับคะแนนไปนอนกอด ไว้รวมกับคะแนนโหวตจากทางบ้านค่ะ
มันก็ต้องเป็น2ใน2คนใน3คนนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครครับก็ถ้าเกิดว่าน้องได้ก็ดีใจกับน้องครับถ้าเกิดว่าใครได้ก็ดีใจกับคนนั้นนะครับ
ครับ
ก็ เราไม่ได้คิดอยู่แล้วครับว่าใคร ตอนนี้เรามีความสุขเราก็พอใจแล้ว
คือ ใช่ครับ
รวมลุ้นกันว่าใครจะเป็น 2 คนสุดท้ายเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 คืนนี้มาช้าไปนิดเจอกัน 4 ทุ่ม ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ